มิตรภาพแห่งสองนคร บันทึกประวัติศาสตร์การเสด็จเยือนสหราชอาณาจักร พุทธศักราช 2503 ย้อนกลับไปในช่วงกลางปีพุทธศักราช 2503 หน้าประวัติศาสตร์การทูตของไทยได้จารึกเหตุการณ์สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงตอบรับคำกราบบังคมทูล เชิญจากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักร เพื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะส่วนพระองค์ จุดเริ่มต้นของมหากาพย์แห่งสัมพันธไมตรีนี้ เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2503 เครื่องบินพระที่นั่งร่อนลงจอดณสนามบินแกตวิก ท่ามกลางท้องฟ้าที่เปิดต้อนรับพระประมุขจากแดนสยาม เจ้าหญิงอเล็กซานดราแห่งเคนต์เสด็จมาเฝ้ารับเสด็จ เพื่อนำทั้งสองพระองค์ ประทับรถไฟพระที่นั่งมุ่งหน้าสู่สถานีวิกตอเรีย ใจกลางกรุงลอนดอน ซึ่งที่นั่นเองที่โลกได้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ เมื่อสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2และเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ ทรงคอยรับเสด็จด้วยพระสิริโฉมที่งดงาม และการต้อนรับที่อบอุ่นที่สุด เท่าที่ประวัติศาสตร์ยุโรปจะจารึกไว้ ทันทีที่ขบวนรถม้าพระที่นั่งเปิดประทุนเคลื่อนออกจากสถานีวิกตอเรีย มุ่งหน้าสู่พระราชวังบักกิงแฮม เสียงโห่ร้องต้อนรับจากพสกนิกรชาวอังกฤษ ดังสนั่นกึกก้องตลอดสองข้างทาง ถนนถูกประดับประดาด้วยธงไตรรงค์และธงยูเนียนแจ็คโบกสะบัดเคียงคู่กัน ในวันนั้น ชาวโลกไม่ได้เพียงแต่เห็นความสง่างามของพระมหากษัตริย์นักพัฒนา แต่ยังได้รับชมความงามระดับตำนานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยม ที่สะกดทุกสายตา จนสื่อตะวันตกพากันยกย่องว่า พระองค์คือพระราชินีที่สิริโฉมที่สุดในโลก ในวันที่ 20 กรกฎาคม ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ทรงวางพวงมาลา ณ หลุมศพทหารนิรนาม เพื่อสดุดีแด่ผู้เสียสละในสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 อันเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักร ก่อนจะเสด็จไปยังศาลาว่าการนครลอนดอน หรือกิลด์ฮอลล์ ในงานเลี้ยงรับรองครั้งนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมอบโมเดลเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จำลอง เป็นของขวัญแก่ชาวลอนดอน สัญลักษณ์แห่งความปราณีต และวัฒนธรรมอันรุ่งเรืองของไทย ที่ถูกนำไปประดิษฐาน ณใจกลางนครแห่งนี้ ค่ำคืนที่ประทับใจที่สุดเกิดขึ้นณท้องพระโรงพระราชวังบักกี้แฮม ในงานเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ State Banquet ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างราชวงศ์จักรี และราชวงศ์วินเซอร์ ทรงย้อนรำลึกถึงเมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 ทรงส่งพระราชโอรสมาศึกษาในอังกฤษ ซึ่งถือเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศให้ทันสมัย พระราชดำรัสที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาและไมตรีจิตในครั้งนั้น ได้สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้ง แก่ข้าราชบริพารและพระบรมวงศานุวงศ์อังกฤษ ตลอดระยะเวลา 5 วันของการเสด็จเยือนอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 23 กรกฎาคม พระราชกรณียกิจของทั้งสองพระองค์ ได้ทำหน้าที่เป็นทูตสันถวไมตรีที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ทรงทำให้ประเทศไทยไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆ บนแผนที่โลก แต่เป็นประเทศที่มีเกียรติ มีวัฒนธรรม และมีความมุ่งมั่นในการสร้างสันติภาพ เมื่อถึงวันเสด็จพระราชดำเนินกลับ ท่ามกลางการส่งเสด็จที่อบอุ่น ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหราชอาณาจักรก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคทอง และภาพเหตุการณ์เหล่านั้นยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวการเสด็จเยือนลอนดอนในปี 2503 นี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบันทึกน่าสำคัญในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่เราตั้งใจนำมาถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้ร่วมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพ และพระสิริโฉมที่งดงามระดับตำนาน ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์ไปกับเราจนจบ แล้วพบกับเรื่องราวและตำนานที่น่าสนใจได้ใหม่ในคลิปหน้า กับช่องประวัติศาสตร์และตำนาน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ